I bring, I bring all the drama, ma, ma, ma. I bring drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back. Drama.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction นะคะของช่องเรากันนะ ก็ห่างหายนะคะกับการทำ react นะคะไปประมาณเดือนกว่าๆได้เลยนะทุกคน <laughs> ไม่ได้มา react เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างยุ่งนะ คือแบบว่าไม่มีเวลามาเลยทุกคนจริงๆ แต่ว่าในวันนี้นะคะเราก็ต้องมานะ ต้องมาให้ได้ <laughs> เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่วงลูกของเราอีกหนึ่งวงนะ comeback นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ก็คือน้องเอสปานั่นเอง น้องเอสนั่นเองนะทุกคน comeback ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องเอสปานะคะ ในปีนี้ก็ come ไปถึง สอง รอบด้วยกันแล้วเนาะก็ต้นปีนะคะ แล้วก็ช่วงวันนี้นะปลายปีนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบปริ่มมากๆสำหรับชาวไม้นะสำหรับไม้นะคะอย่างเรานะ คือปริ่มให้น้องเอส comeback แบบปีละ สาม รอบเลยก็ได้นะจริงๆ จากที่เรานะคะได้แบบว่าดูตัวคลิปนะคะดราม่าสี่เรื่องราวสี่คอนเซปต์ของน้องเอสปาเนาะที่ได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนก็จะมี story ที่แตกต่างกันนะ แล้วก็มีการแบบว่าสอดแทรกอะไรเรื่องบางอย่างนะคะ ในตัว story ของแต่ละคนนะ เราก็ดูแบบว่าการวิเคราะห์ของแต่ละบุคคลที่เขาแบบว่าเขียนวิเคราะห์มาเนาะ แล้วก็คนทำคลิปวิเคราะห์อะไรเงี้ย เราคิดว่าของคลิปของท่านนี้นะคะ เป็นคลิปที่สรุปได้ดีที่สุดแล้วนะ <laughs> สำหรับเรานะคะ ก็ตามไปดูกันได้นะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากรู้ถึงแบบว่าคลิปวิเคราะห์นะคะของ story ทั้งสี่นะของน้องเอสปานะคะ ไปดูกันก่อนได้เลยนะทุกคนนะ คือจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ บอกเลยว่าเขาสรุปออกมาได้ดีมากๆจริงฟังครั้งแรกคือว้าวมากๆ คือเราดูเราก็แบบพอจะแบบเออนิดๆหน่อยๆอะนะ พอจะเข้าใจคอนเซปต์ของแต่ละดราม่านะคะ แต่ละเรื่องราวของน้องเอสปานะ แต่พอมาฟังคลิปของท่านเนี้ยคือบอกเลยว่ามันทำให้เรากับกระจ่างมากๆเลย จริงๆว่าแบบตัวแต่ละคนแต่ละเรื่องราวนะคะ ต้องการสื่อถึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเขาทำแบบวิเคราะห์ได้ดีมากจริงนะคะ แบบอยากจะตบมือให้มากเลย <laughs> จริงๆเขาทำมา story แบบว่าเออวิเคราะห์ได้ดีมากๆอ่ะทุกคนเจาะลึกมากๆเลยนะคะ โอเคก็เราก็มาเริ่ม react กันเลยดีกว่านะคะ กับ MV เพลง Drama นะคะของน้องเอสปานะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆทุกคน <laughs> คือน้องเอสก็แบบว่ามาในคอนเซปต์แบบว่าออกแบบว่า Real World เนาะตั้งแต่อา Spicy แล้วใช่ไหมอัลบั้มที่แล้วนะคะ ในต้นปีนะ แล้วก็มาในครั้งนี้ก็เป็นคอนเซปต์ดราม่านะคะ คืออยากจะรู้ว่าแบบจะยังอยู่ใน Real World อยู่หรือเปล่าหรือยังไง หรือจะแบบสื่อถึงอะไรตัวเพลงจะไปต่อใน story ของ SMCU หรือเปล่านะคะ ก็มาดูกันเลยนะทุกคนนะ โอเค งั้นเราไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม Welcome to the drama โอ้
Yeah,
โอ้
yeah. I'm the drama.
เปิดมาด้วยน้องหนาว โอ้
Cause I go picky picky but it's true. 날카로운
อุ๊ย มีความ dark dark นะเพลงเนี้ย โอ้ยน้องหัวแดงอ่ะ โอ้ เอ้ยตัวหนิงตัวหนิง อุ้ยน้องหนาว น้องหนาวเป็น biker โอ้ โอ้ ดราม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 า พี่หน้าเหมือนจิลวาเลนไทน์เลยอ่ะใน Resident นะ อุ้ยชุดนี้ดีนะ โอ้ โห โอ้ยพี่เจลสวยอ่ะ หน้าหนาวก็คือ <laughs> สู้กันเองนะเมื่อกี้ โอ้ มิสเอริ โอ้ เพลงนี้ใช้แบบ backup เยอะนะเนี่ย อุ้ย ชอบชุดเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ย เอ้ยตัวหนิงอะ อุ้ย นักแสดงท่านหนึ่ง <laughs> คิดว่าเพนเฮาเมื่อกี้ โอ้ยสีนี้สีนี้เห็นใน teaser แล้ว อุ้ย ชอบท่อนเมื่อกี้มาก In the back drama ma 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 drama ma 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 drama ma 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 Into the real world เออ เอส เอ็ม สไตล์มากท่อนเนี้ย หุย น้องคนนี้แรงมากอะหัวแดงด้วย โอ้ อุ้ยเซตเมื่อกี้ดีมากน้องหนาวอะ ชุดเมื่อกี้ โอ้ย หน้าหนาวก็คือ อุ้ยเนี่ย อุ้ยเซตนี้ดี ดำแดงอะ อุ้ยพี่หน้าสวยมากเลยอะ ดราม่า ดนตรีแบบมีความเกมเกมอะในความคิดเราอะ
시작될
เออดราม่า อุ้ย คอนเซปต์เพลงนี้คือ dark เลยนะทุกคน มาเป็นความแบบ dark dark เลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็ได้ react กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับ MV เพลง Drama นะคะของน้อง aespa นะ คือต้องบอกเลยว่าการ comeback กลับมาในช่วงปลายปีรอบนี้นะคะ คือมาในแนวแบบโทน dark เลยทุกคน <laughs> คือคอนเซปต์แบบดุดันมากๆ มีความผสมแบบมีความ girls นะคะ แล้วก็มีความแบบ Savage นะ ผสมกันนะทุกคน ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วโทน MV ก็จะมีความแบบหม่นหม่น dark dark เลยนะ คือมาในคอนเซปต์ที่แบบ โหสมกับเป็นแบบ aespa จริงๆนะคะ มีความเป็นดราม่ามากๆ ทุกคน กับตัว story ใน MV ที่เห็นฉากแต่ละฉากอะไรเงี้ยเนาะซีนใน MV นะคะ ก็จะมีความเป็นแบบเป็นหนังเรื่องนึงเลยประมาณนั้นเลยนะ มีความแบบตัดสลับฉากแต่ละฉากอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าโทนขาวดำอะไรเงี้ย คือมันเหมือนเป็นแบบดราม่าเป็นหนังเรื่องนึงเลยนะคะ ในตัว MV นะเขาทำเขาจงใจให้ทำเป็นแบบนั้นแหละ เพราะมันเป็นแบบว่าคอนเซปต์แบบดราม่าเนาะ คอนเซปต์แบบแนวหนังแนว movie อะไรเงี้ย คือมีความเป็นแบบแนว thriller ฆ่าฟันแทงเลือดสาดอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนกับว่าเขาจะผสมแบบ story ที่ได้แบบว่าปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนาะของแต่ละคนของน้อง aespa นะคะ แต่ละเรื่องราวนะ ผสมเข้าไปในตัว MV ประมาณเนี้ยทุกคน ถ้าสังเกตดีๆนะ เรารู้สึกว่าเออมันมีความแบบนั้นอยู่นะ มีความแบบนั้นอยู่ หรือหรือเราหรือเราคิดไปเองก็ไม่รู้นะคะ ก็ลองไปดูเนาะกับตัว MV ของน้อง aespa นะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คือสี่เรื่องราวสี่เรื่องดราม่านะคะของน้อง aespa นะ แล้วก็ตัวเพลง MV ที่มีความแบบ dark มากๆนะ dark จริงๆ เป็นโทนแบบโทนดำโทนแบบดำแดงสลับกันนะคะ มันจะมีความเป็นคล้ายๆหนังแนวแบบว่าฆาตกรรมสยองขวัญระทึกขวัญอะไรเงี้ยทุกคน ก็ลองไปดูกันเนาะกับ MV เพลงดราม่านะคะ บอกเลยว่าเพลงติดหูมากๆเลยนะ ฟังแค่ตัว teaser ก็ติดหูแล้วนะท่อนฮุกนะทุกคนต้องลองได้นะจริงๆ พอมาดูใน MV ก็คือแบบ เออเพลงแบบติดหูเลยนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากนะคะ MV เพลงดราม่านะคะของน้อง aespa กันด้วยนะคะ กับการ comeback กับมินิอัลบั้มดราม่านะคะในรอบนี้นะ บอกเลยว่าดราม่าจริงๆ ทุกคนอยากให้ทุกคนไปดูนะตัว MV นะคะ แล้วก็ไปดูคลิปเนาะที่แบบว่าน้องๆได้ไปแบบเป็นนักแสดง <laughs> เป็นนักแสดงนะคะ สี่เรื่องราวสี่ story นะคะของน้อง aespa นะคะ ก็จะมีจุดเชื่อมโยงนะกับตัว MV ด้วยนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะมีแบบบางซีนใน MV ที่แบบว่ามีความแบบถ่ายทอดเรื่องราวเนาะที่น้องๆแบบว่า ได้ปล่อยออกมาคลิปที่ได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะคะของแต่ละคนไว้ด้วยนะก็เป็นสี่เรื่องราวสี่ story สี่คอนเซปต์อะไรเงี้ยนะคะลองไปดูกันนะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะทุกคนกับเพลงที่แบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะคะมีความดราม่าสุดๆเลยนะในเพลงนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะผลงานของน้องเอสป้ากันด้วยนะคะกับการคัมแบ็กในรอบนี้เนาะแล้วก็ฝากติดตามนะคะผลงานต่างๆของน้องกันด้วยนะคะบอกเลยว่าครั้งนี้น้องๆกลับมาแบบดุดันมากๆนะคะพร้อมพร้อมไฟแน่นอนนะในครั้งนี้นะคะในครั้งหน้านะคะเราจะกลับมานะคะกับการทำ reaction นะคะเพลงอะไรวงไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะในครั้งนี้นะก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย Drama mama mama and the drama mama mama.